พอคุณพยายามจะให้นางงามดูมีความรู้ประดับตน เพื่อให้รู้สึกว่ามันไม่ใช่คนที่สวยแต่เปลือกเนี่ย มันกลายเป็นว่ามันเหมือนเรามาโชว์ privilege ว่าคุณจะเข้าหาความรู้ได้มากแค่ไหน จะฉลาดก็ได้ แต่ถ้าไม่ฉลาดมันทำให้คุณค่าของผู้หญิงที่มาประกวดหมดไปไหม มันก็ไม่ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเฌอเอม ชญาธนุสรทัศน์ค่ะ ตอนนี้เป็นนักกิจกรรมที่ทำเกี่ยวกับเรื่องชาติพันธุ์ค่ะ ย้อนกลับไปในตอนแรกใช่ไหมคะ ตอนนั้นมันเป็นปัจจัยเล็กๆ หลาย ๆ อย่างมาประกอบกันนะคะ คือเอมไม่ได้มีความตั้งใจใหญ่โต as ว่า 10 ปีข้างหน้าเราจะเป็นนางงามอะไรเงี้ย แต่มันเป็นการจับพลัดจับผลูของหนึ่งคือเราพอมีทรัพยากร 2 ก็คือมีช่วงว่างจากโควิด อันนี้คือเรื่องที่ทุกคนไม่คาดฝัน แล้วเอมก็เชื่อว่า 2019 2020 เนี่ยมันเป็นปีที่เปลี่ยนชีวิตหลายคน กับอีกอย่างหนึ่งคือในตอนนั้นนะคะเราเริ่มรู้สึกว่าเราต้องดีดตัวขึ้นมาทางฐานะด้านเศรษฐกิจ เพราะว่าเราย้ายออกมาอยู่บ้านของตัวเอง แล้วเราก็ประสบเขาเรียกว่ายังไงดีล่ะ เหมือนเป็นความไม่ปลอดภัยอะค่ะในละแวกบ้านเนาะการประสบเหมือนการทอดทิ้งจากเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งตรงนั้นอะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถจะอยู่ในชีวิตแบบนี้ได้ตลอดเวลา ตอนนั้นเราก็เลยเข้าใจถึงการที่คนพยายามจะดีดตัวขึ้นจากจุดที่ตัวเองอยู่เป็นครั้งแรก อันนี้เอมไม่ได้เล่าที่ไหนละเอียด แต่ว่าไหนๆก็ถามแล้วขอเล่าหน่อยละกัน คือตอนนั้นที่ย้ายมาค่ะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะเป็นบ้านที่วัยรุ่นชอบมาสังสรรค์กัน แล้วมีวันหนึ่งเนี่ยเสียงมันดังมาก คือเขามาจะเปิดเพลงดังถึงตีสี่ตีห้าทุกคืนเลย แล้วพอเราไปบอกว่าปิดหน่อยได้ไหมเรานอนไม่หลับ วันนั้นเนี่ยเราขู่จะถูกยิง แล้วเราก็พยายามแจ้งตำรวจ อันนั้นเป็นครั้งแรกที่เรา interact กับอำนาจรัฐแบบจริงจัง มันไม่ใช่แค่ว่าเราคอมเมนต์มันเฉยๆแต่เรามีความรู้สึกแล้วว่าเราต้องการเข้าไปอยู่ในการตัดสินใจ อันนั้นว่าเราจะปลอดภัยได้ไหมอะไรยังไง แต่ว่าเราไม่ได้รับการตอบรับที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเราในประเทศนี้ในสังคมนี้มันปลอดภัยนะ กลายเป็นว่าเราต้องหาเงินเพิ่มขึ้นมาทำกำแพงเก็บเสียงมาติดกล้องวงจรปิด เอ็มก็รู้เลยว่าคุณภาพชีวิตที่มีอยู่ตอนนี้ค่ะมันไม่โอเค แล้วมันไม่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย เราก็ต้องดีดตัวเองขึ้นไป เพราะว่านางแบบส่วนใหญ่เนี่ยมักจะพัฒนาไปเป็นถ้าไม่ดาราก็ยุคนี้ก็จะมีนักร้องนะคะแล้วก็เป็นนางงาม เพราะว่ายุคสมัยใหม่อ่ะมันต่างจากประมาณ 10 ปีก่อนที่นางแบบก็คือนางแบบ ดาราก็คือดารา ตอนนี้มันจะมีความ intersect กัน เพราะว่ามันขายตัวตนของบุคคลทำให้ทุกคนเนี่ยต้องแข่งกันสร้างโปรไฟล์ให้มีชื่อเสียง มีสปอตไลท์ในสังคมออนไลน์มากขึ้น ตอนนั้นเราคิดแค่ว่าโอเค เราก็น่าจะ boost follower ได้สักหน่อยอาจจะ10,000ถึง20,000 คน boost ค่าตัวได้สักนิดเพื่อให้ตลาดในไทยเนี่ยยั่งยืนมากขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็มีประเด็นเรื่องการเมืองนะคะที่ทำให้ตลาดไทยเราซบเซาไป แล้วเราก็ไปต่างประเทศ กลายเป็นว่าเราทิ้งร้างประเทศตัวเองไปค่อนข้างเยอะ เราคิดแค่นั้นจริงๆ แต่ว่าพอมันมีความตั้งใจก่อนอะเราถึงไปแก้โจทย์ เอ็มก็เลยมองว่า การที่คนที่ดูนางงามอะค่ะหรือคนที่รู้สึกว่านางงามมันเป็นขายความ sincere เนาะมันต้องมี tragic story หรือว่ามีเรื่องราวยาวนานเพื่อจะมาเป็นนางงามเอ็มกลับรู้สึกว่าจุดนี้ค่ะถ้าเรามองว่าทุกคนสตาร์ทที่กองประกวดเท่ากันอะต้นทุนก่อนหน้านั้นอะมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องนับ เพราะว่าเมื่อคุณเข้าไปอะมันจะมี process หลังจากนั้นที่ทำให้คุณพัฒนาอยู่ดี มันเป็นแค่ story ของแต่ละคนนะคะที่จะทำให้เขาพิเศษ แต่เอ็มไม่ได้มองว่ามันทำให้เหตุผลของคนคนหนึ่งมัน valid มันเหมาะสมไหมหรือว่ามันอะไร ค่ะ เอ็มก็เกิดขึ้นจากเรื่องง่ายๆแค่นี้เองค่ะที่ไปประกวด เรื่องที่สนุกที่สุดเหรอ คือจริงๆเอว่ามันเป็น challenge นะคะ เหมือนเราเข้าไปเนี่ยเราก็ไปแก้โจทย์เนาะ เราก็พยายามตีความสิ่งต่างๆในมุมมองของเรา ซึ่งพอเรารู้ว่ามันไม่ค่อยมีคนคิดอย่างนี้ในวงการนะคะ มันทำให้เรามุทะลุที่จะทำมากขึ้น มันทำให้เราพยายามแบบถางทางให้ไปได้ไกลมากขึ้น ในทางที่มันดิบมากขึ้น แล้วเอมก็มีความรู้สึกว่ามันเป็น challenge ที่สนุก เพราะว่าทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตย่อมมีกรอบคิดแนวคิดหรือสิ่งที่เจอเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบมันอะนึกออกปะคะ แต่ทีเนี้ยมันเป็นครั้งแรกที่คุณสามารถไปทำอะไรกับมันได้สักอย่างในฐานะ public person เอมก็เลย speak against กับทุกอย่างเลยที่เอมรู้สึกว่าตลอดมาเนี่ยกูเก็บกดมา <laughs> ค่ะ ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะพูดเรื่องแบบว่าความเป็นคนธรรมดาเนาะ ความหลากหลายของผู้หญิงอะไรแบบนี้ค่ะ คือเอาเข้าจริงอะจำไม่ค่อยได้แล้วว่าพูดอะไรไปบ้าง เพราะว่าส่วนใหญ่คนจะจำได้ในการเมือง แต่ก็นั่นแหละค่ะความสนุก เอมว่ามันสำคัญนะคะ เพราะมันเป็นความรู้สึกว่าเราต่อรองได้เป็นครั้งแรกอะมันคือการหลุดออกจากการกดขี่ เพราะว่าเรากำลังชักนำให้คนในสังคมส่วนหนึ่งเนี่ยหันมาเชื่อเหมือนเรา หรือหันมาคิดเหมือนเรา ซึ่งอันเนี้ยมันคือการ ปลดแอกทางความคิดที่ทำได้จริงอะค่ะ ปกติแล้วในสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมอำนาจนิยม ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนที่ทำงาน ครอบครัวอีเวนต์เพราะฉะนั้นเราจะมีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถหนีได้ แต่ในขณะเดียวกันพอเรามาดีดตัวเองให้สูงขึ้นนะคะแล้วอยู่ในที่ที่มันมีบรรณาศักดิ์สมมุติบางอย่างรับรองอยู่อะมันกลายเป็นว่าเหมือนเราได้ privilege ในการหลุดออกจากสิ่งเหล่านี้ หรือไม่ก็อาจจะ เป็นแค่การนำความคิดของคนทั่วไปออกจากสิ่งเหล่านี้ แล้วพอเราหลุดออกมาแล้วอะค่ะ คนก็จะมีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับเราเป็นไอคอนของอะไรบางอย่างค่ะที่การวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยไม่ได้สามารถทำกับเราได้ในระดับที่มันเคยทำกับเราตอนที่เราเป็น nobody ค่ะ แล้วอีกอย่างคือมัน challenge ความคิดตัวเองไง คือเอมก็ไม่เคยคิดว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันจะพัฒนาได้รวดเร็วขนาดนี้ เราไม่เคยคิดว่าเราจะเห็นมุมมองใหม่ ๆ ในเวลาที่รวดเร็ว แต่ว่าพอเรา force ตัวเองกับมันตั้งคำถามกับมันนะคะ มันทำให้การวิพากษ์ทุกอย่างอะมันไม่ใช่แค่กลมขึ้น แต่สุดท้ายแล้วว่าเราได้ปลดล็อกหลายอย่างที่มันเป็นปมในจิตใจเรา เอมก็เลยมองว่า journey เนี้ยมันสำคัญกับชีวิตของเอมมากค่ะ เอมว่ามันง่ายค่ะ เพราะว่ามันชัดอยู่แล้วเนาะว่าเรามีกรอบของอะไร แต่ว่าสิ่งที่จะทำได้ยากอะคือความรู้สึกว่ามันปลอดภัยหรือเปล่ามากกว่า อันนี้คือสิ่งสำคัญแล้วก็ทุกคนน่าจะรู้ว่าสำคัญที่สุดในสังคมไทยก็คือเราไม่ได้สามารถพูดได้ทุกเรื่อง แล้วทีเนี้ยพอมันมีบางเรื่องเข้ามา แล้วเราทราบว่าปัญหาที่แท้จริง หรือว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันเกี่ยวข้องที่เราต้อง address มันเนี่ยมันคืออะไรแล้วเราพูดออกไปไม่ได้ค่ะ บางทีมันทำให้เรากังวลว่าสิ่งที่เราพูดมันไม่ make sense หรือเปล่า แล้วบางทีมันก็กังวลว่ามันจะทำให้หลายอย่างเนี่ยเกิดการตีความผิดหรือเปล่า สัมภาษณ์ที่เอมคิดว่าตรงไปตรงมาที่สุดก็น่าจะเป็นของ The Politics อันนั้นจำได้ว่าเป็นใต้เครือของมติชนนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเราก็ไม่ได้ address มันตรงๆ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมัน phenomenal มาก เพราะว่าไม่เคยมีใครพูดถึงอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญ ใช้คำนี้ดีกว่า เหนือ as in นอกเหนือและเหนือ as in เหนือกว่าค่ะ แต่ว่าตอนนั้นก็มีการตักเตือนเกิดขึ้น จนเราก็เลยมีความรู้สึกว่าจุดยืนของการเป็น Public Figure มันไม่ได้ยาก แต่มันอยู่ที่ว่าคุณเวทความเสี่ยงยังไง คุณ risk ที่จะไปขนาดไหนมากกว่า เพราะว่าสิ่งที่มีกรอบอะค่ะ มันมักจะตอบง่ายกว่าสิ่งที่ไม่เคยมีอยู่แล้ว หลังจากวิพากษ์วิจารณ์ไปเยอะก็ทัวร์ลง <laughs> คือต้องเข้าใจก่อนว่าในวงการนางงามเนี่ยมันเป็นเหมือนการเขาเรียกว่าไง express รสนิยมกับความปรารถนาส่วนตัวผ่านตัวแทนเนาะเป็นสงครามตัวแทน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ชอบสิ่งที่เกลียดเนี่ยมันก็จะมาแบบ flat flat ค่ะคือค่อนข้างเพียวๆ ทีเนี้ยพอมัน apart from เรื่องของ body type เรื่องของอะไรเราด้วยอะพอคนเกิดไม่ชอบเราในทางความรู้สึกอะค่ะเขาจะมีความรู้สึกว่า outer เราเนี่ยมันก็ขัดหูขัดตาไปด้วย ซึ่งอันนี้มันเป็นจิตวิทยาที่ค่อนข้างง่ายนะ เราก็เข้าใจอยู่แล้วว่าเข้ามาเนี่ยมันต้องเจออะไรแบบนี้ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เราได้รับมาแล้วเราก็คาดไม่ถึงเลยว่ามันจะพัฒนามาเป็น skill ที่ใช้งานได้ดีอย่างทุกวันนี้ก็คือทุกครั้งที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าติเตียนเราเรื่องนึงเนี่ยเราจะพยายามถามย้อนกลับว่าแล้วทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ อันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการถ้าพูดแบบภาษานางงามคือพยายามเป็นคนที่ดีขึ้น แต่มันเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจมากกว่านั้นด้วยค่ะ เช่น เป็นคนหน้าอกแบนมาประกวดทำไม เราก็ต้องเริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ แล้วหน้าอกแบนเป็นความงามหรือเปล่า ทำไมคนสวยถึงต้องมีหน้าอก หรือว่าเดินไม่เป็นนางงาม แล้วเราก็มานั่งคิดว่าแล้วนางงาม represent อะไร ผู้หญิงทั่วไปไหม แล้วผู้หญิงทั่วไปเดินเหมือนกับนางงามไหม เราก็จะพยายามหาจุดยืนในสิ่งนี้ค่ะ เอมไม่เคยทำ thesis นะ เพราะว่าเอมเรียนด้วยตัวเอง แต่ว่าเอมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนการ defend thesis อะคือเราอะไม่ใช่แค่ปล่อยให้เขา question แล้วเราก็โอเคค่ะจะปรับปรุงตัวอะไรเงี้ย เราต้อง question ตัวเองด้วยว่าเรา strong พอไหมในจุดยืนที่มีอยู่ เพราะการเป็นนางงามค่ะมันไม่ใช่การหาข้อดีของทุกอย่าง คุณจะ say no ก็ได้ แต่ว่าคุณจะต้องมั่นคงในจุดที่ตัวเองอยู่ ถ้าจะ defend ก็ defend ถ้าจะ disagree ก็ disagree จะ agree ก็ agree เราไม่ควรต้องรู้สึกว่าแบบฉันต้องเป็นคนกลางในทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าคุณไม่เป็นคนคือคุณก็จะไม่ได้เป็นหนึ่งใน part ของอะไรเลย แล้วการที่คุณไม่ได้มีที่อยู่ที่เป็นหลักแหล่งอะค่ะมันทำให้คุณโดนวิพากษ์วิจารณ์โดนตำหนิโดนด่าได้จากทุกเรื่อง จากที่ถ้าคุณอยู่ส่วนไหนเป็นพิเศษอะคุณจะโดนด่าแค่บางเรื่อง นั่นก็คือเป็นจุดที่ทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้น ไม่ขอพูดว่าขอบคุณคำตำหนิ แต่ขอพูดว่าเราเลือกได้ว่าจะให้มันเป็นบทเรียน ให้มันเป็นเครื่องมือหรือว่าอะไร เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ คนที่เขาอยากตำหนิอะเขาก็ไม่ได้ต้องการ gratitude จากเราหรอก เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเข้ามาในชีวิตอะมันไม่ควรปล่อยไปให้เสียเปล่า โดยเฉพาะถ้าเราอารมณ์เสียกับมันนะคะ เราต้องเลือกที่คิดแล้วว่าความโกรธของเราคืออะไร อันนี้พูดยากนะ เพราะว่าเอาจริงๆคือเอมเนี่ยไม่ดูนางงาม แล้วนางงามในความเข้าใจของเอมอะค่ะ มันก็มาจาก branding แบรนด์เดียว แล้วก็เข้าใจว่าเขาก็เป็นตัวแทนกระบอกเสียงสังคมเป็น spokesperson แต่ว่าพอเรามามองบริบทของมันลึกซึ้งในตอนที่เราถอยห่างออกมาค่ะ เราก็ยังมีความรู้สึกว่ามันอีหลักอีเหลื่ออยู่ เพราะหนึ่งคือตัวองค์กรเองเนี่ยก็ไม่ได้ strong as ในแง่ขององค์กรที่มีบทบาททางสังคมแน่นอน แต่ว่ามักจะได้รับการแต่งตั้งเป็นทูตหรือว่าเป็นตัวแทนของที่อื่น แต่ทีเนี้ยพอคุณพยายามที่จะมีแนวคิดฉีกออกมา จากภาครัฐหรือจากขั้วอำนาจหรือแม้จากนายทุน มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่รู้ว่าคุณจะยืนตรงไหน เพราะสุดท้ายแล้วพอคุณกลับมาเป็นตัวแทนคุณก็ต้องพึ่งคนพวกนี้ แต่ว่าตัวองค์กรหลายองค์กรเองเนี่ย ซึ่งอันเนี้ยเอมองว่ามันไม่ใช่เรื่องแย่นะคะ เขาก็ไม่ได้มุ่งไปทางการทำหน้าที่คล้ายกับเป็น ambassador ผ่านองค์กรตัวเอง อย่าง Miss America เนี่ย ถ้าคุณโทรฮอตไลน์ไปนะ สิ่งแรกที่เขาจะพูดคือขอบคุณที่โทรมา เราคือผู้ที่ให้ทุนการศึกษาผู้หญิงมากที่สุดในโลก ทั้งที่มันเป็นเวทีประกวดนางงาม มันเป็นองค์กรนางงาม แต่ว่าหน้าที่ที่เขามุ่งมั่นว่าเขาจะต้องโปรโมทเนี่ยคือทุนการศึกษา ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่านอกจากโครงการของนางงามแต่ละคนนะคะ วงการนางงามมีที่ยืนอะไรนอกจากวงการบันเทิง คือมีที่ยืนจริงๆไหมในสังคม โดยที่ไม่ต้องพึ่งพิงอำนาจของอะไรเลย ถ้ามันทำไม่ได้อะก็แปลว่าหนึ่งคือมันเสถียรภาพไม่พอ สองคือมันอาจจะมีเรื่องความลักลั่นในจุดยืนหรือเปล่า เช่น มีคนเคยกล่าวว่าทำไมเราถึงไปประกวดนางงามทั้งที่เราดูเป็นคนที่ไม่เอาทุนนิยม เราก็เลยบอกนะว่าเราอยู่ในสังคมที่ไม่ทุนนิยมไม่ได้ แล้วเราอะเชื่อว่านางงามต้องยอมรับว่าตัวเองคือทุนนิยม เพราะเมื่อไหร่ที่คุณยอมรับอะคือคุณคือนักธุรกิจ นี่คือจุดที่เรามองนางงามเมื่อมันออกมา ซึ่งมันต่างจากจุดกำเนิดของมันมาก พอคุณพยายามจะให้นางงามดูมีความรู้ประดับตน เพื่อให้รู้สึกว่ามันไม่ใช่คนที่สวยแต่เปลือกเนี่ย มันกลายเป็นว่ามันเหมือนเรามาโชว์ privilege ว่าคุณจะเข้าหาความรู้ได้มากแค่ไหน